อรุณสวัสดิ์นะครับ อาหน้าทาเสร็จแล้ววันนี้ก็จะทาครีมหน่อยนะครับ นี่ ที พี Skin รักษาฝ้าของผมเองนะครับ ครีมบำรุงหน้านะครับ แต่ผมเอามาใช้ผิดวัตถุประสงค์ เอามารักษาฝ้า แต่แม่ก็จืดจางไปเยอะแล้วนะ ถ้าใครอยากจะใช้ตามก็ สั่งที่ลุงพลป้าแตนนะครับ หรือไม่ก็สั่งที่ผมก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้นะครับ เบอร์โทรก็ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะศูนย์แปดสอง แปดเจ็ดสี่ หกสี่หนึ่งหกนะครับ ดูการพัฒนาแล้วกัน จาก <coughs> ครั้งแรกๆที่ทา มาถึงตอนนี้ หมดไปหนึ่งกระปุกกับอีกครึ่งนะครับตอนนี้ก็หมดไปครึ่งนึงแล้ว น่าจะสองกระปุกน่าจะแบบจืดจางแบบชนิดที่ไม่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันแห้งก่อนเดี๋ยวเรา มันแห้งไม่นานครับแป๊บเดียวแล้วก็จะทากันแดด วัสดะวัสดะนะครับกันแดดวัสดะ ก็ตอนเช้าก็ล้างหน้าด้วยสบู่วัสดะ <laughs> สบู่วัสดะของพี่ติ๋วนะครับ ถ้าใคร ของยายจำลองนะครับถ้าใครสนใจจะ ซื้อจะลองใช้สบู่ล้างหน้าครีมกันแดดแต่ครีมกันแดดอันนี้บางเบามากสำหรับผู้หญิงที่แบบว่า เอ่อทำให้เป็นครีมรองพื้นได้เลยเนี่ยถือว่าโอเคมากเลย มันแบบ เวลาทาแล้วมันเหมือนทาแป้งนะแต่ว่ามันเบา เบามาก อันนี้ทำให้หน้าเต่งตึง แก่แล้วเราคิดจะมาบำรุงหน้า <laughs> ตอนหนุ่มๆไม่คิดจะบำรุง หน้าผากมันเยอะไปหน่อย แต่ผมก็มีนะนี่นะผมอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ผมหมดแล้วนะ ซี พี สกินนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เซรั่ม ซี พี สกินก็มีนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ซื้อมา ซื้อมาแต่ ครีมบำรุงนะครับ อ่า อันนี้ก็ หน้าแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ทาครีม กันแดดวัสดะนี่นะครับผม อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะ เพราะว่าเขาจะแบบสูตรเข้มข้นนะฮะ เหมือนเราทาแป้งแบบจอร์นสันอะแต่ว่ามันติด ติดได้มากเลย ผมเป็นคนชอบทาแป้งก่อนนอน แต่ว่าตอนหลังนี้ไม่ได้ทาเลย ทาครีมเสร็จแล้วไม่ได้ทาแป้ง ทาแต่ขี้ตะแลกับคอ ไม่เปลืองนะครีมดูเหมือนหลอดนิดเดียวเองแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะอ่ะมันเลยไม่เปลือง ผมเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวประมาณวันพรุ่งนี้นะไปตัดผมแล้ว ผมจะปล่อยผมไม่ชอบไว้ผมยาวอ่ะผมไม่ชอบมันให้มันจี้หู ถ้ามันจี้หูแล้วผมจะเป็นคนขี้หงุดหงิดน่ะ แต่ว่า ผมชอบตัด skinhead ไปเลยมันจะได้ไม่จี้หู อืม นี่นะครับ วัสดะวัสดะเออโอเคมากเลยอ่ะยายจำลองทาครีมนี้ ยายจำลองแนะนำมา ตอน ตอนไปบ้านกกอกยายจำลองแนะนำมา อ่าเป็น สบู่วัสดะกับครีมวัสดะ กิจกรรมตอนเช้าก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็ จะทำตามคำสั่งให้ทอดไข่กับทอดไข่ห่อข้าวไปกินด้วยก็ลืมไปน้ำมันหมดลืมซื้อมา ต้องเป็นวันพรุ่งนี้แทนละ ไข่มีแต่น้ำมันไม่มีน้ำมันหมด ลืมซื้อน้ำมัน ถ้าจะไปซื้อจะลงไปซื้อตอนนี้แล้วมาเอามาทอดมันก็ไม่ทันละเพราะว่าจอดรถขวางชาวบ้านเขา หกโมงต้องออกแล้ว ตอนนี้ก็ กี่โมงอะ อ่ะอีกสิบห้านาทียังไงก็ไม่ทัน อีกสิบห้านาทียังไงก็ทอดไม่ทัน เดี๋ยวเย็นนี้ เย็นนี้จะเริ่มต้น <coughs> เย็นนี้จะเริ่มต้น รีดผ้าละ เพราะว่า ใส่ผ้าไม่รีดมาเป็นปีๆแล้ว เครื่องรีดผ้าไอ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 ตัวรีดผ้ามีนะครับ แต่ไม่ทำ <laughs> เพราะว่าเอ่อคิดแต่ว่า ไม่มีใครมาดูเราอะไรเงี้ย แต่หลังๆนี่รู้สึกว่าพอออกกล้องบ่อยๆแล้ว รู้สึกตัวเองยังไงไม่รู้ว่าเออน่าจะรีดซะหน่อย เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาก่อนซักผ้าทิ้งไว้มันจะแห้งพอดี ในตอนเย็นก็ จะมานั่งรีดผ้า แล้วก็ อย่าลืมนะครับเอ่อเย็นนี้ ตอนสองทุ่มเดี๋ยวจะจับแจก จับแจกไอ อะไรนะ เอ่อ ไมโครโฟนของ iPhone นะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็ก แต่ที่ผมใช้มันตัวเล็กมันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าตัวใหญ่จะ work กว่า เพราะว่า ไอ ไอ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 ที่ผมซื้อมามาอันตัวเล็กมันใช้สำหรับ Android มันตัวเล็ก แต่ตัวเนี้ยเป็น เอ่อ ที่จะเอามาแจกเนี่ยมันจะเป็นของ iPhone มันตัวใหญ่ ไปวางไว้ไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับเป็นของ iPhone ตัวใหญ่ แต่ตอนนี้วันนี้ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเกมกันหน่อย โอเค ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับวันนี้กับการทำงานขอบคุณครับ